หมวกอุ่นไม่มีใส่อ่ะ ก็เลยก็เลยต้องใช้หมวกหมวกหมวกอันเนี้ยใส่กันแดดแต่ใช้ไม่ได้หมวกอุ่นไม่มีใส่
นี่อัดวิดีโอเหรอ
อังคณา
เฮ้ย หนาวมาก หนาวสลัด
มากมายอ่ะ
มากมาย โชว์สวนโชว์สวนวันนี้มีสวนใหม่นะคะ
จัดสวนใหม่นะคะ สวยมากอ่ะ เห็นไหมเนี่ย โอ๊ยหันไปทางไหนวะ เห็นไหมเนี่ย นี่ไง น่ารักด้วยอ่ะ คนจัด นี่หน้าตาคนจัดสวน
จัดเองค่ะจัดเองจัดเอง
น่ารักด้วยอ่ะสวยด้วยอ่ะ
เมามาก
หุยพอกลับมาถึงบ้านอ่ะ
ขวดเดียว ขวดเดียวสองคน
กลับ
โคตรจะเมาค่ะ
กลับมาถึงบ้านอ่ะ เพื่อนตั้งโต๊ะรอแบบนี้เลยอ่ะ น่ารักโฟอ่ะ อื
ฟินฟินฟิน
ม
บรรยากาศให้หนาวด้วย ไม่แพ้เชียงรายไม่แพ้